เขาจะไม่เหมือนละกำแล้วเขาแกะยาก
ลูกนี้หวานมากเลยค่ะไก่ดำแกงป่าน้ำแกงข้นมากกะเพรานรกกบ ดูพริกดูเครื่องแกง
เขายกสวนมาไว้ในจานเลย
ปลาไหลผัดเผ็ดจ้า หยุดไม่ได้แซ่บสะใจมาก
กินตากฝน มันแรงขึ้นอีกแล้วนะทุกคน
เฮ้ย แรงมากทั้งฝนทั้งลมอ่ะ
เรา รีบกินกันก่อน โอ้พอเช้าแล้วตื่นได้แล้ว
อืม
ตื่นตื่น
อากาศดีมากเลย
ตื่นได้แล้วไปดูอากาศตอนเช้าเย็นสดชื่นมาก
เดี๋ยวออกจากสวนลุงโชยจังหวัดนครนายกวันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันต่อที่จังหวัดสระบุรีแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทางโซนไหนของสระบุรีเดี๋ยวเลือกดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินก่อน
ไปลุ้นกันว่าฝนมันจะตกอีกไหมวันนี้
<laughs> จะมีเงาะไหมตอนเช้าอ่ะอยากกินเงาะ เดี๋ยวค่อยๆขับไปช้าๆมันจะมีร้านค้าอยู่แต่ไม่รู้เขาเปิดหรือยังเช้าๆอ่ะ
น้ำมันน้อยลง
น้ำน้อยกว่าเมื่อวานก็ยังชั่วเมื่อวานนี้มาน้ำตรงนี้เยอะมากเลยเนี่ย ลงมาจากเขาทางเนี้ย เอ้ยเอ้ย โอ้บรรยากาศดีมากสวนส้มโอริมภูเขา โอ้โอ้ นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเงาะเงาะเงาะ สวัสดีค่ะ เงาะขายยังไงคะ
ซึ่งมันจะมา
เอาไป 3 โลพี่ อันนี้คือสุมาลี
เท่าไหร่คะ อ๋อสลัดสุมาล
สุมาลีอันนี้คือสุมาลี
ีขอบคุณค่ะ
สุมาลีมันจะออก
สุมาลีเขาจะหวานกว่าเปรี้ยวนะเพราะว่า
จ้าสุมาลีเขาจะรสเขา จะเยอะกว่าละกำแล้วก็ เยอะกว่าไอ้นั่นน่ะเนินวง แกะง่าย
แกะง่ายเนี่ย
สุมาลีเขาจะแกะง่าย
อีกคำหนึ่ง
<laughs> กินยั่วกินยั่วน้ำลาย
ผมครับผม่
เขาจะไม เหมือนละกำละกำเขาจะลูกกลมๆแล้วเขาแกะยาก
ลูกนี้หวานมากเลยค่ะ
<laughs> นั่นแหละ
หวานมากหวานกว่าเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
<laughs> จ้ะ เออ
มีทับทิมด้วย
จ้ะมีทับทิมด้วยทับทิม
มีทับทิมมีส้มโอส้มโอที่นี่ออกทั้งปีเหรอคะ
จ้ะเขาจะเป็นทวายทวายนี่แบบว่าเขาจะออกแบบรดน้ำเขาจะไม่เหมือนฤดู
ฮะ
เขาจะออกแบบว่าเขาหลงฤดูมาเขาเรียกทวาย
อ๋อ
อ๋อแปลว่าหลงฤดูหลงฤดู
แต่เขาก็รดน้ำใส่ปุ๋ยตลอดแหละแต่ถ้ารดน้ำใส่ปุ๋ยไม่ถึงปีเขาก็ไม่ออกถ้าไม่ใช่ทวายเขา
เงาะปลูกที่นี่ไหมคะ
จ้าง้อที่นี่
เงาะที่นี่โอ้
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขายดีนะคะ ก็กินเลยสิคะ <laughs> อยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มีคนอยากกินกว่าปออีกนะบางคนอ่ะ นี่ เนื้อร่อนเม็ดร่อน เป็นไง
อืม เนื้อร่อนดิ
ร่อนเนาะ ช่ำๆเลยไปเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันต่อ ตอนนี้เรามาอยู่ร้านอาหารป่ายอดแก้วอยากกินอาหารป่าแบบแซ่บๆอ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยโอ้ข้าวร้อน สั่งข้าวมาหนึ่งขันเลยอ่ะ โอ้ข้าวมาร้อนๆเลย มาเริ่มกันที่ไก่ดำแกงป่าเลยจ้า ซดน้ำร้อนๆ น้ำแกงแบบ ข้นมากมากๆ โอ้ ว้าวเขาดำทั้งกระดูกด้วยนะปอนึกว่าดำแค่เนื้อกระดูกเขาก็ดำนะ เนื้อดี ปอนึกว่าจะเหนียว กินไปกินมามันไม่ได้เหนียวหนึบเหมือนไก่บ้านนะแค่มีอะไรให้เคี้ยวนิดนึงไม่ได้นุ่มไปทั้งหมดนุ่มๆหนึบๆแต่เนื้อไก่คือหวาน น้ำแกงคือแซ่บ แบบ มาต่อกันที่กะเพรานรกกบ โอ้โห น่องเบ้อเริ่มเลยอะ ไม่คาวเลย กบนุ่มมาก แล้วเครื่องแกงเขานะเยอะมากจัดนรกนรกแตกจริง <laughs> ดูพริกดูเครื่องแกงตะไคร้ กะเพราที่เขาใส่มาดิไม่ห่วงเครื่องเลยเนาะ โอ้แล้วกินกับข้าวข้าวก็ร้อนแกงก็เผ็ดร้อน สะใจมาก กบดีมากไม่คาว มาต่อกันที่ปลาไหลผัดเผ็ดจ้า เริ่มเลย ปากเบิร์นละ ปากเบิร์นแล้ว จัดมากโอ้จัดมาก ซีทุกคำ หยุดไม่ได้แซ่บลืมบอกราคาที่เนี่ยเมนูละ100บาทนะ100บาทนะทุกคน
ทุกเมนูอ่ะ
ใช่ ชามเบิ้ลเริ่มเลย
นี่คือร้อยหมดเลย
100ใช่แล้วเขาไม่หวงเครื่อง คือแค่เครื่องเทศเขานี่ก็เยอะมากแล้วนะ
เขายกสวนมาไว้ในจาน
ปากปอเบิร์นหมดแล้วอ่ะคือแซ่บสะใจอ่ะ สะใจมากเราไปดูลานกางเต็นท์แถวแถวบ้านชะอมอ่ะเห็นว่ามีหลายหลายลานอ่ะเดี๋ยวลองไปดู
ตรงนี้คือสระบุรีใช่ไหม
ใช่สระบุรีแล้ว
ต้องบอก
บ้าน
ขับไปอย่างเดียวไม่รู้อยู่ไหน
เมฆดำๆนะ
โอ้ แต่มีนะแถวนี้เขา ปลูกต้นไม้ขายเยอะนะ
ใช่ต้นไม้ใหญ่ด้วย
ดูดิต้นใหญ่ทั้งนั้นเลย กดไปลงเลยนะ
ซ้ายขวา
อุ้ยแถวนี้ลานกางเต็นท์เยอะนะ
เยอะก็บอกแล้วว่า มันเยอะมาก
เราดูไปเรื่อยก่อนว่าจะเอาตรงไหนนะ
ใช่เลือกไปเรื่อยๆเลือกไปเรื่อยๆค่ำฝนตกพอดี
เยอะเยอะเยอะ ก็นั่นแหละเวลาที่เรารออยู่ เลี้ยวซ้ายก็เป็นน้ำตก
เล่นน้ำฝนทุกวันก็ไม่ไหวนะจ๊ะ
น้ำตกโกรกอีดก ลานแคมปิ้งเยอะจริงๆ
เราก็มาไกลมากแล้วนะ
ใช่มัน
เราก็ยังเลือกไม่ได้อีกเหรอ
มีลานแบบ
ลานไปมันมีปลานไปเรื่อยๆเลยทุกคนซ้ายมือขวามือริมน้ำมันเยอะมาก
สวยๆเยอะแยะเลย ใช่มันเป็นลานกางเต็นท์ริมแม่น้ำใช่ไหม
ใช่
มันเลยแบบเรียงกันเรื่อยๆ
มันเยอะใช่ไปตามน้ำอ่ะ
ป่าไม้เป็นปลูกไว้
ต้นอะไรอ่ะ
แต่ปลูกไว้งามนะ
ต้นอะไรไม่รู้นะแต่มันดูเป็นป่าดีอ่ะ
อันนี้ทางเข้าลองเข้าไปดูไหม
นาวนา
camping ground นวนา
หุยสวยว่ะ
camping ground
หุยอย่างนี้เขามีแต่ว่าเขามีที่จอดเต็นท์หลังคารถไหม เหมือนเขาจะมีที่กางเต็นท์
จอดนี่ริมบนถนนก็จอดได้สวยนะ
เปล่า เอาแล้วคนอื่นจะขับยังไงล่ะ
ไม่ต้องขับไม่ต้องขับ มีคนจอดนอนนั่นนั่นนั่น ไปแถวนี้ก่อน
เดี๋ยวลองไปติดต่อข้างในดู
เราจอดข้างในก่อนนะ
สนใจที่นี่ น่าจะตรงนู้นนู่นไงจุดลงทะเบียน
มาปอถือไว้แล้วกูถือไว้เฉยๆพี่อย่างนี้
ครับ
<laughs> ปอช่วยพี่แบบนี้จะเร็ว
มาแล้วฝนมาแล้ว เย้เสร็จแล้ว เฮ้ยระวังหัวนะ ไหลไปเลยระวังหัวด้วยยกหัว
ล่องแกงล่องแกง
ระวังตื่นมาตูดระบมนะ เขาลองหิน ลองไปอีกลองไปต่อไปทางนู้นเออว่ะขนาดโป๊นั่งเอาตูดแบบแปะนะมันเหมือนจะลอยเลยอ่ะ
ลอยลอยที่ไหลไปนู่นเลย แล้วมันไหลไหมลองดูดิตูดไหลไหมไหลไหม ไหล ดูกระแทกกันเพื่อน น้ำมันใสมากเลยนี่
นี่พอลอยได้แล้ว
ปล่อยให้มันลอยไปเลย ปล่อยมันลอยไปเรื่อยไปเรื่อย
ลองไปให้ลองแกง
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ลองแกง ถึงเช้ามาตุ่นระบมแน่
ฮะ
ไปลองนู้น
ตรงนี้ลึกกว่าตรงนี้ลึก พอต้องเริ่มจากนู่น เริ่มจากนู่นลึก
ได้แล้ว ติดตู้ ติดตู้ ไปเลยบาย
ใสมาก
เฮ้ยตรงนี้ไหลไหลแล้วไหลแล้ว เอาติดตูดอีกแล้ว
พอเรามือปอผักให้ขึ้นลอยจากน้ำอ่ะ ดูตาพี่ไหม อ่ะ นี่ครับ แล้วนั่น ตากระแทก วันนี้กินอะไรวันนี้กินอะไร วันนี้กินอะไร
ชาบูไหมจิ้มจุ่มไหม
ชาบูอีกแล้ว
จิ้มจุ่มเปล่า
ดูบรรยากาศที่นี่ครับ
เอาใจพี่อุ๋ยเลยนะเนี่ย
น่าจะพอนะไม่แน่ใจต้องกินก่อนป่ะ
<laughs> พี่อุ๋ยไปกินชาบูหมูกระทะนี่ขอพริกกระเทียมเยอะมากนะ เดี๋ยวร้านนี้จะจัดให้ร้านนี้จัดพริกกระเทียมให้เยอะๆเลย
โธ่
แถมมะนาวด้วยจ้าร้านนี้มะนาวไม่อั้นนะคะ ลืมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ตอนที่ฝนตกใช่ไหม แบบ โอ้โห <laughs> วุ่นวายมากอ่ะพอเราเล่นน้ำเสร็จขึ้นมาใช่ไหมพอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าฝนตกแบบแรงมากเลยอ่ะ เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้เราขยับรถมานะครับ เราเปลี่ยนมาอีกตำแหน่งหนึ่งเพราะว่าตรงที่เราอยู่เมื่อกี้
ใช่ มันเป็นทางน้ำ
ทางน้ำมาลืมดูว่าเป็นทางน้ำแล้วน้ำไหลแรง
เราทำแบบผักอะอยากกินผักแล้วก็จิ้มสุกี้อะ
อืม
เป็นน้ำใสนั่นแหละ แล้วก็จิ้มสุกี้เก็บอยากกินผักอะเป็นคนรักสุขภาพอะค่ะ
ผักจิ้มสุกี้ จ้า
บรรยากาศดีมากหลังฝนตกอะไม่รู้ว่าทุกคนอะเหมือนปอไหมปอชอบแบบว่าถ้าเวลามาแคมปิ้งคือฝนต้องไปปล่อยแต่ไม่ใช่แบบพายุมานะหมายถึงว่าฝนต้องไปปล่อยนิดนึงมันจะได้
ใช่ฝนตกเรื่อยๆนะ
อย่างเงี้ยมันจะได้ feel หลังฝนตก
แบบลมไม่พัดนะไม่ใช่แบบตกลมพัดอยู่ไม่ได้นะ
ไม่ใช่แบบลมแรงพายุเข้านะทุกคนอันนั้นไม่ได้มาตั้งเตากันจ้า
มา เมื่อกี้มีคนก่อกวนเราทุกคนหอมมาก ไม่รู้เต็นท์ไหน
รู้สึกว่าได้กลิ่นเหมือนชาบูน้ำดำนะ โอ้เดือดแล้วจ้า
อู้
ข้าวโพดก่อนเลยเพราะปอชอบ <laughs> แครอทลงไปจ้า
ผักอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะเลย
เป็นคนรักสุขภาพอะค่ะ
กินกับอะไรนะ
<laughs> น้ำจิ้ม
ต้องกินกับน้ำชา
กินกับ น้ำชา น้ำจิ้มได้หมดเลยค่ะ
อุ้ยมืดเร็วนะหรือว่าเป็นฝนมันตกด้วยเนี่ย
ใช่
มาเลยมืดกว่าเดิมอีกตอนนี้ตกแรงกว่าเมื่อกี้ นี่ภาพถ่ายโฆษณาเลยนะ
ยังจะมีจัดอีกนะ
จัดในหม้อด้วยนะ
อุ้ย
ที่จัดเป็นภาพถ่ายโฆษณาเลยจะได้กินไหมเนี่ย
ปิด แป๊บเดียวได้กินเลย ใส่พริกเข้าไป กระเทียมเข้าไปที่เหลือให้พี่อุ๋ยเลยจีบมะนาวจ้า
โอ้โห
ไม่ มาคราวนี้ ว้ายร้อน
โอ้โหเดือดแล้ว
จุ่มเนื้อเข้าไปจ้า เนื้อเขาขุน เนื้อขาขุนนะ <laughs> เนื้อโคขุน ไหนบอกอยากกินผักไงโอ้โหกินเนื้อโคขุนก่อนเลย ร้อนร้อนแต่อยากกิน เหมือนฝนจะแรงขึ้นนะ
โอ้โห แรงขึ้นนะปอ
ไม่เป็นไร
นั่งได้ไหม
ไม่เป็นไรได้ feel ดี
แต่ก็ลม ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
feel camping อ่ะ feel camping มันต้องอย่างนี้สิ ฝนปล่อยๆ
น้ำจิ้มเป็นไง
ซีดมาก มา ว้าว รู้สึกเป็นคนรักสุขภาพ
จ้า เนื้อล้วนๆ
ค่ากางเต็นท์ที่นี่ราคาคนละ200บาทก็คือใช้ไฟฟ้าต่อแบบพวกพัดลมพวกไฟส่องสว่างอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าต่อไดหรือว่าไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เฮ้ยแล้วเราลืมบอกต้นที่เห็นแบบสวยๆตรงทางเราเข้ามาพอไปถามเขาแล้วชื่อว่าต้นตะกูเมื่อก่อนเนี้ยเขานิยมเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์
เป็นไม้เศรษฐกิจ
ใช่ อู้เดือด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 
<laughs> เอาพอต้องถือร่มด้วยแหละถือร่มหนึ่งมือด้วยอ่ะ
โอเค
โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ กินตากฝน มันแรงขึ้นอีกแล้วนะทุกคน
เฮ้ย แรงมาก มัน
ไป
ทั้งฝนทั้งลมอ่ะ
เรารีบกินกันก่อน มันแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว